สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามาชม ดอกลิลลี่ออฟเดอะวัลเลย์ ดอกลิลลี่ออฟเดอะวัลเลย์เป็นไม้ดอกหอมนะครับ เป็นไม้เมืองหนาว เป็นดอกไม้แห่งหุบเขานะครับ ดอกลิลลี่ออฟเดอะวัลเลย์ครับ เป็นไม้ที่มีกลิ่นหอม เป็นไม้เมืองหนาวที่มีกลิ่นหอม ลักษณะของดอกลิลลี่ออฟเดอะวัลเลย์ครับ เขาจะเป็นต้น มีเหง้า และก็ ไหลใต้ดินนะครับ เป็นดอกไม้ที่ออกดอกในช่วง ใบไม้ผลินะครับ ขยายพันธุ์ด้วย เหง้าด้วยไหลนะครับ เป็น พืชคล้ายๆ กระเทียมป่าและก็คล้ายๆกับขมิ้นนะครับ ลักษณะต้นของเขาครับ แต่มีต้นขนาดเล็ก สูงได้ 20-30 เซนติเมตร ดอกลิลลี่ออฟเดอะวัลเลย์ครับ เป็นไม้แห่งความสุข เป็นดอกไม้สัญลักษณ์ในวันแต่งงานนะครับ ลักษณะดอกลิลลี่ออฟเดอะวัลเลย์ครับ เป็นรูประฆังคว่ำนะครับ เป็นดอกสีขาวเล็กๆ เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม ลักษณะดอกของเขาครับ เล็กๆครับ รูประฆังคว่ำนะครับ เดินผ่านกับกลิ่นหอม ชนจมูกนะครับ ดอกของเขาครับ มีกลิ่นหอมนะครับ เป็นดอกไม้เมืองหนาว ที่มีกลิ่นหอมคล้ายๆดอกมะลินะครับ หอมมันอ่อนๆหอมครับ เป็นดอกไม้แห่งหุบเขาเมืองหนาวนะครับ ดอกลิลลี่ออฟเดอะวัลเลย์ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ เป็นดอกไม้ในสัญลักษณ์วันแต่งงานนะครับ เป็นดอกไม้แห่งความรักนะครับ ดอกลิลลี่ออฟเดอะวัลเลย์ครับ เป็นไม้ที่กลิ่นหอม หอมเย็นๆชื่นใจครับ ลักษณะลำต้นของเขาครับ เขาจะแตกหน่อแตกไหล ขยายพันธุ์ด้วยกัน ใส่หน่อไหลนะครับ ดอกของเขากำลัง ตุ่มเต็มต้นเลยนะครับ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ ในประเทศอังกฤษครับ ลักษณะช่อดอกของเขาครับ เป็นไม้ดอกกลิ่นหอมนะครับ ประโยชน์ของดอกลิลลี่ออฟเดอะวัลเลย์ครับ เป็นไม้ที่ ใช้ทำผลิตภัณฑ์น้ำหอมนะครับ เพราะเขาเป็นไม้ที่มีดอกหอมนะครับ ดอกของเขาครับ รูประฆังคว่ำนะครับ เล็กๆ หอม กลิ่นหอมชื่นใจครับ นิยมเฮ็ดไม้ เสียบแจกันเล็กๆ นะครับ เป็นไม้ดอกหอม กลิ่นส่งกลิ่นหอมในห้องนะครับ ครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik ก็พามาชมดอก ลิลลี่ออฟเดอะวัลเลย์นะครับ เป็นดอกไม้เมืองหนาวที่นิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik สวัสดีครับ